สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วละครับ อยู่ ชลบุรีครับผมบ้านบึง บรรยากาศนอกบ้านครับ นี่ครับบ้าน สองหลังติดกันครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ มีไฟเรา ติดโถงบันไดครับ
ได้อยู่ ไปตรงไหน
นี่
นอนนั่งร้านได้ไหม นอนนั่งร้านได้ไหมคิดว่าเอาบันไดมาได้อยู่มันได้เหรอ
นี่ครับ กันน็อกของเราครับ บันไดไม่ถึงครับต่อบันไดขึ้นอีกชั้นหนึ่งครับ
ปาดจากข้างบนใช่ไหมพี่
ก็วัดศูนย์กลางแล้วนะครับ ถึงจะได้ปาดฝ้า เจาะ ให้กว้างนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดันสายไฟ ขึ้นง่ายครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ ติดภูเขาตีนเขาเลยครับหมู่บ้าน ขึ้นฝ้าแล้วครับ ขึ้นไปคล้องโซ่ เกี่ยวโซ่กับโครงหลังคาแล้วก็โคมไฟของเราครับผม ใช้เชือกดึงขึ้นเลยครับ
อ๋อนี่ไม้มีเหรอ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ความยาว3 เมตร 3 เมตรกว่า 4 เมตร แล้วก็จะปรับขึ้นไปอีกครับ กำลังยึด โซ่ เกลียวเร่งขึ้นครับผม ครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะ รอปรับสาย
พี่โป๊กเอาไปให้พี่ลีหน่อย
นี่ครับกำลังปรับครับผม ติดแล้วติดแล้ว เออใช่ปิดพร้อมไฟดวงเล็กๆอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ติด เดี๋ยวใส่เม็ดคริสตัลต่อครับ เม็ดคริสตัลครับ เนี่ย ใส่เม็ดใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ที่ปรับขึ้นตรงนี้ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับผม บ้านบึงชลบุรีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแค่ห่อแล้วก็ กลับบ้านได้ครับ
กลับบ้านได้ครับ
เอาอันนี้ถุงพลาสติกออกด้วยนะนั่นนะ มันติดลูกหนึ่ง
พี่ออกเอง
ลองไปดูครับ น่า สวยไหมล่ะครับ โอเคครับ แกะพลาสติกออกนะครับผม ที่สติกเกอร์ที่ติดไว้ครับบนในเพจ นะครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาต้องไหน
เสร็จแล้วครับ
ที่ใส่ผ้าในถังนี้ก็ได้ผ้าหนาๆ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราต้องถ่ายรูปก่อน
เรียบร้อย ถอยมาสิ ถ้ามาถ่ายไม่สวย
นี่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับ บ้านบึงชลบุรีครับ เพจแล้วก็ นี่อีกแค่ รูป นี่ติดหมด3 สเต็ปครับผม มีรีโมทด้วยนะครับ ไฟช่อนี้ เนี่ยรีโมท นะ นี่ก็รีโมทนะครับเนี่ย โอเคครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ